จำได้ เก่งๆนะคะลูกอ่ะเรามาคำแรกกันเลยนะคะ อ่ะคำแรกเด็กๆชี้ค่ะเอานิ้ววิเศษขึ้นมานิ้วชี้วิเศษชี้ที่ตัวหนังสือนะคะไม่ชี้ที่รูปภาพนะคะลูกอ่ะคำแรกอ่านกันเลยนะคะ ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ตออุนอตุนไม่จัตวาตุน
ตออุนอตุนไม่จัตวาตุน
ไข่ตุน
ไข่ตุ๋น
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไม่เอกไข่
ตออุนอตุนไม่จัตวาตุน
ตออุนอตุนไม่จัตวาตุน
ไข่ตุน
ไข่ตุ๋น
กออุนอกุล
กออุนอกุล
ชอเอียงอเชียง
ชอเอียงอเชียง
กุนเชียง
กุนเชียง
กออุนอกุล
กออุนอกุล
ชอเอียงอเชียง
ชอเอียงอเชียง
กุนเชียง
กุนเชียง
คำต่อไปเลยค่ะ กอลออีนอกลิ่นไม่เอกกลิ่น
กอลออีนอกลิ่นไม่เอกกลิ่น
ชออุนอฉุน
ชออุนอฉุน
กลิ่นฉุน
กลิ่นฉุน
กอลออีนอกลิ่นไม่เอกกลิ่น
กอลออีนอกลิ่นไม่เอกกลิ่น
ชออุนอฉุน
ชออุนอฉุน
กลิ่นฉุน
กลิ่นฉุน
มออามาไม่โทม้า
มออามาไม่โทม้า
หอมออุนอหมุน
หอมออุนอหมุน
ม้าหมุน
ม้าหมุน
มออามาไม่โทม้า
มออามาไม่โทม้า
หอมออุนอหมุน
หอมออุนอหมุน
ม้าหมุน
ม้าหมุน
เอาข้างล่างนะคะที่กรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะลูก ชี้บรรทัดแรกนะคะ ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งไป
วิ่งไป
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
อีกรอบนึงนะคะ ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งไป
วิ่งไป
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก อ่ะอีกรอบนึงนะคะลูกเอาใหม่ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งไป
วิ่งไป
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
อ่ะบรรทัดที่สองค่ะตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งมา
วิ่งมา
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
อีกหนึ่งรอบนะคะ ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งมา
วิ่งมา
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
อ่าบรรทัดสุดท้าย ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
วิ่งไป
วิ่งไป
วิ่งมา
วิ่งมา
เสียงดัง
เสียงดัง
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
เก่งมากเลยค่ะลูกอ่าเก่งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวครูมี่ลองจะถามดูนะคะ ลูกว่าคำนี้อ่านว่าอะไรกันเรามาคำแรกกันเลยเอาสองทับหนึ่งก่อนนะคะ ลูกเดี๋ยวคุณครูมี่จะถามนะคำแรกค่ะลูกคำนี้นะ เอ๊ะใครดีนะคะสองทับหนึ่งน้องอะไรดีเอ่ยน้องเอเบิลค่ะลูกอ่าเอเบิลเอเบิลอ่านให้ครูมี่ฟังหน่อยค่ะลูกคำแรกเลย
เอเบิ ล
สะกดให้ครูมี่ฟังหน่อยนะคะ เสียงดังๆเลยค่ะลูก ขออะไรนะ ขอ
ขอไอ
ขอไอ ไข่
ไข
ไข่
ไหม
ไม้ ไม้อะไร
ไม่เอกไข่
ไข่อ่าต่อไป
เก่งมาก
ตัวอะไรคะ
โอ
ตออู
นอ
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 ตุน
ตุน
ไม่เจ็ด
ไม้
ปลาตุนไข่
รวมกันเป็น
ตุน
โอ
โอเค เก่งมากเลยค่ะเอาเอเบิลเอาไปเลยสิบดาวนะคะลูก อ่า ต่อไป คนต่อไปค่ะลูก
คำนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ สองทับสองค่ะ ใครดีนะสองทับสองอ่านี่นะคะ ใครดีเอ่ย น้องตะการตา ตะการตาสองทับสองค่ะลูก
ตะการตาลูก
อ่าคำที่วงกลมอะค่ะลูกอ่า
คำนี้ค่ะ
อะไรคะลูก
ขอไปเรือแป๊บนึงครับ
ตัวอะไรเอ่ย ตะการตาเปิดไมค์เลยค่ะลูก น้องตะการตาสองทับสองอ่าเปิดไมค์เลยค่ะอ่า
โอเคเปิดแล้วค่ะ
ตัวอะไรคะ สะกดเลยค่ะลูก
ขอไอไข่ไข่ไข่
เอ่อ
อันนี้ค่ะคำ
เร็วๆอ่านตามคุณครู
อันนี้ค่ะคำที่สองคำที่สอง่ค่ะ
คำที่สองค่ะคุณแม
ที่สองเร็วๆกอ
ต่อ
กอมองคุณครูดิมอง
ก
ต่ออะไร
เร็วๆกออุ
กออะไรคะลูก
กออะไรกออุนอกุลเร็วๆอ่านนี่ไม่อ่านนะ
อ่านเสียงดังๆเลยค่ะไม่ต้องเขินนะลูกอ่านเสียงดังๆเลย
ไม่อ่านเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วอ่านก่อนเร็ว
เอาเร็วๆ
ต้อง
เดี๋ยวคุณพี่แจกดาว
กออุอุอุนอกุลเร็ว
อืม
เร็วเร็วดิอ่านดิไม่ต้องหรอกคุณครูไม่ว่าเร็วๆอ่านผิดคุณครูไม่ว่า
เอาไม่ว่าเลยลูกอ่านเลยค่ะ
ไม่ว่าลูกไม่ว่า
อ่านตามคุณแม่ได้เลย
เร็วๆอ่านกออุอุ
ก็เอาอ่านอ่านตาม
อ่านให้ครูอ่านอ่านจำคุณครูเร็ว
อ่านตามคุณครูเลยค่ะก
ปอ อูกู
อุนอกุล
ก อุนอกุล
นอกุล
กูอากูน
อ่ะพูดช้าๆก
เอาพูดช้าๆช้าๆไม่เป็นไรค่ะลูกก
ก
ฟังฟัง
กอ
กออุ
อุ
นอกุล
อ่า
อ่าต่อไปชอเอียงอเชียง
ชอ เอีย
งอเชียงอ่ะเป็นรวมคำเป็นกุนเชียง
กุนเชียง
อ่าโอเคเก่งมากค่ะ เก่งแล้ว
เริ่มเก่งแล้วลูก
ค่ะ ต่อไปสองทับสามค่ะ ใครดีนะครูปิน น้องไอซ์ดีไหมคะอ่าน้องไอซ์
ได้ค่ะ
น้องไอซ์เปิดไมค์เลยค่ะลูกคำต่อไปเลยเนี่ยที่ครูปิ่นวงกลมไว้อะไรคะ
ได้เลย
เนี่ย
กออะไรคะ
กออีกอกลิน
กอรอลูก
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งกอรอค่ะลูก
เอกกินกินชุน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งกอรอค่ะลูกกอรอ
กอ
กอรอ
อี
อี
งอกิน
กอรออิ
ไหม
ไม้
นอกิน
กอรออีงอกิน
ไม่กิน
ม้า
ไม่เอกกิน
ไม้ กลิ่น
ชาอุงอฉุนไม่เอกกิน
ไม่มี
ไม่มี
ชุน
ไม่มีชออูนอชุนอย่างเดียว
ลูก <laughs> ชออุนอฉุนค่ะ
อ้าวรวมคำเป็นอะไรคะ
แล้วคู่เนี้ยมันผิดมา
ฉุน
อะไรคะลูก
รวมกันเป็นอะไรลูกน้องไอซ์
กลิ่นอะไร
กินชุน
โอเค
โอเค
เก่งมากเลยอ่าคำสุดท้ายไปอ่านตามครูมี่อีกรอบหนึ่งนะคะมออามาไม่โทมา
มออามาไม่โทมา
หอมออุนอหมุน
หอมออุนอหมุน
ม้าหมุน
ม้า
โอเค
หมุน
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะอ่านหนังสือทุกวันเลยนะคะลูกก่อนนอนก็ได้ค่ะลูกเด็กๆจะได้ทวนนะคะว่าวันนี้คุณครูสอนอะไรไปบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอบทใหม่กันนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวเจอกับครูบีนะคะเดี๋ยวครูมีจะมาบอกแบบฝึกหัดเด็กๆนะคะว่าวันนี้ทำหน้าไหนบ้างนะคะครูมี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะลูกเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้
เด็กๆค่ะพนมมือขอบคุณค่ะครูมี่กันก่อนเร็ว
อ่า นักเรียนเตรียมเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใครจำครูบีได้ต้องใช้หนังสือเล่มสีอะไรนะ สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเก่งมากค่ะ
ฟ้า
ครูบีมาแล
สวัสดี้ค่ะเด็กๆ
ว
หยิบหนังสือขึ้นมาหรือยังคะ อ่า
วันนี้หน้าอะไรคะครูบีขา
เอาลอง หน้าสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าค่ะ
โอ้ยสี่สี่สี่ห้าสองหน้าเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีแค่สองหน้าเอง
อ๋อ
เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เช้านี้จริงๆเราต้องเป็น Teacher Mary นะคะพอดี เช้านี้ต้องเป็น Teacher Mary นะคะพอดี Teacher Mary ไม่สบายนะคะเลยเป็นคุณครูมาสอนแทนนะคะลูกเราก็เลยจะทำแบบฝึกหัดกันในตอนเช้าเลยนะคะ แล้วคาบที่สองเดี๋ยวเราไปเรียนกับ teacher เจฟตอนเก้าโมงครึ่งนะคะลูกนะ เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรามานับหนึ่งถึงสิบดีกว่าค่ะครูปิ่น
ได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ ห้า
ห้า
หก เจ
เจ็ด็
ด แป
แป
ด
ด
เร็วๆนะ
เกา
เก้้า สิบ
สิบ
หน้านี้เปิดหรือยังคะลูก
พร้อมยังคะ
หน้าที่สี่สิบสี่ค่ะ มีเลขสี่นำสี่นั่นเองเลขสี่สอง
เอาแล้วครับ
พร้อมพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เริ่มเลยไหมคะคุณบีคะ
อ่า เริ่มเลย
หน้าไหนคะครู
สี่สิบสี่ค่ะ
สี่สิบสี่ค่ะลู ก มีเลขสี่สองตัวเนี่ยค่ะ
เจอยังคะ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้ทำไปพร้อมๆกัน อ่าพร้อมแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพคน และสิ่งของที่ถูกคลื่นสึนามิซัด แล้วนับจำนวนและขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยม ของคนและสิ่งของที่มีจำนวนคู่ เขาให้เด็กๆดูภาพนะคะ แล้วขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นจำนวนคู่อ่าเรามาดูภาพคนรูปที่หนึ่งเลยค่ะ ให้เด็กๆนับค่ะจำนวนคนค่ะ มานับพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งมีกี่คนคะเด็กๆอ่าเริ่มเลยค่ะ
โอเค นับกรอบที่หนึ่งก่อนใช่ไหมคะคุณบีค่ะ
ใช่ค่ะกรอบที่หนึ่งนะคะ หน
หนึ
ึ่
่
ง
ง
สอง สาม
คนค่ะ
สี่
ห้า
ห้า หก
หก เจ
เจ็ด
็ด อ่ะมีกี่คนคะ
บอกครูเจ็ด
เด็กค่ะ
เจ็ดคนอ่าเก่งมากค่ะภาพแรกมีเจ็ดคนเรามานับภาพที่สองค่ะว่ามีกี่คนค่ะ อ่าเริ่มเลยค่ะ
หนึ่ง
หนึ
สอง่
ง สอง
หก
สาม
สี่
ห้า
หก
หกอันดับ
หกอันค่ะใช่หกคน
สี่ หกคนนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะภาพแรกมีกี่คนนะคะ
เจ็ดคนครับ
หก
อ่าภาพแรกมีเจ็ดคน
เจ็ดคนกับ
ภาพที่สองมีกี่คนคะ
หกครับ
หกค่ะ
หกค่ะ อ่าเขาบอกว่าให้กากบาท จำนวนคู่ อ่า เลขไหนเป็นเลขคู่คะ ภาพไหนเป็นเลขคู่คะ ภาพไหนเอ่ย
บ้าพี่เหรอ
ภาพที่สองค่ะ
โอ
อ่า
้
บนบอกมาบนบอกเลย
ครับ
เราก็กากบาทไปที่ภาพที่สองเลยค่ะ
อ๋อเลขคู่ภาพที่สอง
ครับที่สอง
เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เราทำไปพร้อมๆกันเลยวันนี้
เด็ดแล้วครับ
โอ้โห
อ่า เดี๋ยวโต๊ดใช่ไหมอ่ะใช่ชีโต๊ดไหม
เก่งมากค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูกนะ
โอเค รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
เสร็จไหมคะ
ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ยกมือขึ้นสูงๆเล
แค่กากบาทเองโอเคค่ะ
ย โอ้โห อ่า ต่อไปดูภาพที่สองนะคะ เขาให้นับสิ่งของค่ะ เรามานับ ภาพแรกกันเลยค่ะ อ่า หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
เอ็ดอัน
ห
หก
ก เจ
เจ็ด
็ด มีกี่อันคะเด็กๆ
เอ็ด
เจ็ด
เจ็ดนะ
อ่า ค่ะ ทีนี้เรามานับภาพที่สองต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีกี่อันคะเด็ก
หกอัน
หกค่ะ
ๆอ่า
โยคะ อันนี้
มีหกอัน
เออ
เราต้องกากบาทจำนวนคู่ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะเด็กๆ
เออไก่เด็ด
ที่เป็นเลขคู่อะลูก
ที่หนึ่งค่ะ
ที่สองค่ะ ของครับ
บ้านหนึ่ง บ้านที่แล้ว
ภาพที่เท่าไหร่คะ
สอง ค่ะ
สองค่ะจำนวนคู่นะคะเด็กๆอ่ากากบาทภาพที่สองเลยค่ะ
หมู หมูมัน สองภาพสองเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะคะ
แล้วครับดูครับ
ให้เวลาเพื่อนแป๊บนึง
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ใครเสร็จแล้วยกมือให้ครูบีดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย ไปภาพต่อไปเลยไหมคะครูปิน
ได้เลยค่ะครูบีค่ะ
อ่า ภาพที่สามค่ะ อ่า เรามานับภาพแรกพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง
สอ ง
สาม
สา ม
ภาพแรกมีกี่อัน
มัน สามค่ะ
โอ้ สามอันเก่งมากเลยค่ะ อ่า ภาพที่สองค่ะ
เอียนนิ่งกี่อันดับดุนดู
โอ้โห อ่ะ มานับพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หนึ
หนึ่
่
ง
ง
สอง
สอง สาม
สา ม สี
สี่
่
สี่อันดับ
โอ้โห มีสี่อันเก่งมากค่ะ แล้วภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะที่เป็นภาพ
ภาพที่สองที่ สองค่ะ
โอ้โห
เก่งมากเลยค่ะ กากบาทภาพที่สองเลยค่ะ
ใครเสร็จแล้ว เปิดหน้าต่อไปเลยไหมคะครูบี
เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่สี่สิบห้ามีสี่นำห้าค่ะ
อันนี้ หนึ่ง
พร้อมแล้วยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกรอครูก่อนรอครูก่อน ใจเย็นใจเย็น
พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพการเกิดสึนามิ แล้วขีดกากบาททับภาพที่ผิดปกติจำนวนห้าจุดค่ะ อ่า เรามาเรียกชื่อดีกว่าไหมคะครูปิ่น ให้เด็กๆช่วยกันสังเกตดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
เอ๊ะ เรียกใครดีนะ เอาสองทับหนึ่งก่อนเลยค่ะ
สองทับหนึ่ง
สองทับหนึ่งใครดีนะ
ขอเลือกเพื่อนที่ว่าเขาไม่ค่อยได้ได้ตอบบ้างนะลูกนะ เตชิน
อ่าเตชินสองทับหนึ่งเปิดไมค์ให้หน่อยครับ
เตชินลูก เอ
อ่าเตชินบอกครูบีหน่อยครับว่าภาพไหนที่มันผิดปกติครับ
หนึ่งจุดนะลูก ขอหนึ่งจุด ตรงไหนผิดปกตินะ
ตรงไหนเอ่ย
คนอื่นรู้แล้วอย่าเพิ่งตอบนะลูกนะ เดี๋ยวคุณครูเรียกนะลูก
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
เห็นไหมลูกชิน
ไม่มี
มีไหมครับ
ไม่มี
เตชินเตชินลองมองบนท้องฟ้า
ตรงไหน ดีๆครับดูดีๆลูก
ตอนเนี้ยสว่างอยู่นะลูก เป็นเวลากลางวัน แต่ข้างบนท้องฟ้ามีอะไรหน้าที่ผิดปกติ
มันมีอะไรครับ
พระอาทิตย์
อ๋อ แล้วอันนี้ใช่พระอาทิตย์ไหมคะ
ใช่พระอาทิตย์ไหมครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่ไหม
ฟันเซี่ยว
เตชินมองดีๆ ลูกใช่พระอาทิตย์ไหมคะ
มันคืออะไรคือรูปอะไรลูก
อันเนี้ยเกิดในเวลากลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
อ๋อแสดงว่าอันนี้ผิดปกติไหมคะ
อ๋อกลางคืน
ผิดโอเค
ผิดโอเคเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันบัง มันมองไม่เห็น
ที่หนึ่งเลยค่ะเด็กๆเป็นรูปพระจันทร์นะคะ อ่ารูปที่สองเอาเป็นห้องสองทับสองค่ะปิ่น ใครดีนะสองทับสอง เจเจ
น้องเจเจ เจเจลูก เจเจสองทับสองเปิดไมค์หน่อยครับ เจเจครับ ตรงไหนผิดปกติครับ บอกคุณครูบีหน่อยเร็ว
ตรงไหนครับ
ต้นรถค่ะ
รถใช่ไหมครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมมันผิดปกติยังไงอะคะบอกครูบีหน่อยเร็ว
มันมีอะไรผิดปกติครับ
มันมีปีกค่ะ
โอ้
มันมีปีกโอ้
เยี่ยมเลยค่ะกากบาทเลยค่ะ
ครับ อ่ากากบาทจุดที่สองเลยค่ะเหลืออีกกี่จุดคะคุณปิน
เราต้องการทั้งหมดกี่จุดนะคะ
เรา
ห้าจุด
แต่หนูไปทำหมดแล้ว
เรากาไปแล้วสองค่ะ เหลืออีกแค่สามจุดนะคะ
อ่าต่อไปห้องสองทับสามเลยค่ะ
สองทับสา
สองทับสามใครดีนะ
ม เอาโอเคคีตายกมืออ่ะคีตาจ๋าคีตาตอบครูปิ่นหน่อยลูกตรงไหนผิดปกติคะ
ต้นกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยจริงๆเราต้องเป็นต้นอะไรอะคะที่อยู่ตรงทะเล
ตรงกล้วย
มะ
เป็นต้นอะไรคะ
มะ มะอะไรคะ ลูกกลมๆสีน้ำตาลสีเขียวใช่ไหมคะ
สีเขียวค่ะ
ต้นสูงสูง รู้จักไหมลูกต้นอะไร มะอะไร
มะอะไรนะ
ครูบีช่วยหน่อยค่ะมะอะไรคะ
อ่ามะพร้าวค่ะ
เคยเห็นไหมลู กเคยเห็นต้นมะพร้าวไหมคะเอ
โอเค
อแต่อันนี้เป็นต้นอะไรคะเนี่ย ต้นมะพร้าวออกลูกเป็นกล้วยใช่ไหมคะใช่ไหมคะผิดปกติใช่ไหมคะ
ต้นกล้วย
ใช่ไหมคะคีตา โอเคเก่งมาก
กากบาทที่จุดที่สามเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สี่ค่ะ เอาเป็นสองทับหนึ่งค่ะ ใครดีนะสองทับหนึ่ง อ่าน้องเพลงค่ะ เพลงสองทับหนึ่งเปิดไมค์หน่อยค่ะ
เพลงเปิดไมค์หน่อยลูกโอเคค่ะ
ภาพไหนผิดปกติคะ
คนค่ะ
คน
คนคนไหนอะคะลูก
คนไหนคะ
คนนี้
เขาสีอะไรนะคะ
ห่างไปนางเงือก หางเป็นนางเงือกค่ะ
โอเค
ห่างเป็นนางเงือก
เก่งมากค่ะกากบาทเลยลูกคนเสื้อสีส้มหางเป็น นางเงือกนั่นเองค่ะกาเลย
อ่าจุดที่สี่แล้วค่ะ ทีนี้เหลืออีกหนึ่งจุดสุดท้ายค่ะ อ่าห้องสองทับสองค่ะ ใครดีคะ อ่าอาชีโต๊ดค่ะ
ชิโตอยากตอบโต๊ะครับ
โต๊ดอยากตอบ รูปอะไรครับซีโต๊ด
หิน
รูปอะไรนะครับ
หิ
ดูดีครับดู
โตะ หิน
ดูดีๆครับ
โต๊ดโต๊ดดูดีๆสิ
ดูดีๆครับ
เรือ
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 มันทำไมครับ มันทำไม
มันมีอะไรที่ผิดปกติ
มันมีล้อ
โอเค ค่ะ
อ่ากากบาทที่เรือเลยค่ะ
เก่งทุกคนเลยค่ะ
ครบห้าจุดหรือยังคะเด็กๆครบไหมคะ
ครบไหมคะ อ่ะ เราช่วยกันนับดีไหมคะครูบีค่ะ
ดีค่ะอ่า
อ่ะ หนึ
หนึ่ง่
ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า กาครบไหมคะลูก
ห้าค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ค่ะ อ่าเด็กๆเก็บหนังสือได้เลยค่ะเดี๋ยวต่อไปเราทำอะไรดีคะ
ให้พักก่อนค่ะครูบีใช่ก่อนที่จะไปเจอกับ
อ๋อพักดีกว่านะคะ
Teacher เจษนะคะ เดี๋ยวจะให้พักนะคะลูก โอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ ใครโอเคยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
โอเคนะ
โอ โอเคค่ะ
ให้พักนะคะ ลูกใครอยากไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะทานข้าวในเวลานี้ได้เลยนะคะ ลูกก่อนที่จะไปเจอกับ Teacher เจษกี่โมงคะครูบี เก้าโมง
เก้าโมงครึ่งค่ะ
ครึ่งใช่ค่ะ แต่อย่าไปไหนนะ ห้ามปิดหนีไปไหนนะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวให้รางวัลค่ะสำหรับเด็กตั้งใจเรียนในวันนี้ โอเคไหมคะ โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ